สวัสดีครับ ผมเฉลียว คนบ้านนอก หลังจากหยุดไปนะครับสองสามวันเนาะ วันนี้ก็มาเลาะหาหมายดักหนูครับผม จอดรถนะครับ เดินมาตั้งไกล อุตส่าห์เล็งมาป่ายาคาตรงนี้นะครับผมนะครับ ยังไม่ทันถึงเลย มองเห็นหมายขาวเต็มไปหมดละ หน้านี้ เอฟ ซี ไปตรงไหนก็มีแต่เขาดักนะครับ คนหาเยอะครับผม นี่ครับ หมายขาวๆ อากาศก็ร้อนมากครับผม ครับ ไปหนูกินหญ้าคา แต่ว่า พอดักไฟนะครับนะครับหมายขาวๆ เป็นขาวๆ ครับ นี่ก็ใช่นะครับ ไม่รู้ว่าตัวจะอยู่หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวลองดู หนูน่าจะประมาณตัวหนึ่งนะครับ ตัวสองตัวนี่แหละนะครับเพราะรอยไม่เยอะ นี่ครับ หมายเขาดัก รอย รอยเขาดักไป ครับรอยกดกิน เดี๋ยวผมจะลองดักสัก ตัวนี้สักสองหลังเนาะ นะครับ เผื่อตัวมันยังเหลือครับผมเดี๋ยวจะลองดักสักสองหลัง รอยหนู ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะนะครับ ดักทางด้านนู้นนะครับ สองหลัง ฝั่งทางด้านนู้นอีกนะครับ น่าจะประมาณสัก สี่ห้าหลังนะครับผม จะได้สักตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อนนะครับผม เหนื่อยครับผมนะครับ เดินไกลเหนื่อยเสียงสั่นนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ วันที่มาดูเนาะจะได้สักตัวหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ